ผมไม่ได้ไปเจอด้วยตัวเองนะครับก็ทราบข่าวอย่างที่ทุกคนทราบเลยครับแล้วก็ทราบว่าเขาเขาก็ต่อสู้ดูแลกันอยู่แล้วก็ตอนนี้ก็อยู่ในความดูแลของแพทย์แล้วก็ครอบครัวครับ เป็นกำลังใจครับเป็นกำลังใจให้ให้ให้ตัวพี่เอกแล้วก็ครอบครัวพี่เอกนี่ก็เปรียบเสมือนเป็นครูเป็นครูบาอาจารย์ของผมนะครับผมไปเล่นภาพยนตร์เรื่องตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเนี่ย ในช่วงแรกๆของการเข้าไปเนี่ย พี่เอกเป็นครูที่ท่านมุ้ย ท่านมุ้ยได้ฝากผมกับพี่เอกว่าให้เป็นครูให้รับผมเป็นศิษย์แล้วก็ให้ดูแลในในเรื่องของการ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 ทำงานตรงนั้นนะครับก็ได้รับคำแนะนำแล้วก็ได้รับพวกเราทุกคนในตำนานสมเด็จพระนเรศวรเหมือนมีพี่เอกเป็น เอ่อเขาเรียกเป็นคุณครูที่ที่คอยดูแลแล้วก็ให้คำแนะนำพี่เอกน่ารักมากแล้วก็เชื่อว่า พี่เอกเป็นบุคคลที่ทุกคนถือว่าเป็นครูในวงการภาพยนตร์ไทยนะครับในฐานะนักแสดงที่เป็นสุภาพบุรุษที่เขาเรียกสุภาพบุรุษนักแสดงนะครับที่ที่มีจิตใจดีแล้วก็มีน้ำใจกับกับน้องๆลูกหลานในวงการบันเทิงทุกคนนะครับก็อยากฝากกำลังใจไปให้พี่เอกได้ได้ผ่านพ้นกับกับอาอาการป่วยในครั้งนี้นะครับก็ ไปได้พี่เอกต่อสู้มาเยอะละแล้วก็พี่เอกสร้างคุณงามความดีไปเยอะผลบุญต่างๆที่พี่เอกทำมันจะปกป้องคุ้มครองพี่เอกครับ เพื่อนๆในกลุ่มนเรศวรแล้วก็ ผู้ใหญ่หลายๆคนที่ที่เราทำงานอยู่ด้วยกันก็ไปดูแลไปไป ไปเยี่ยมแกนะครับส่วนตัวผมในวันที่นัดกันไปก็คือในช่วงครั้งสุดท้ายที่นัดกันไปก็คือในวันเกิดท่านมุ้ยเมื่อ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาพอดีผมติดงานถ่ายละครก็เลยไม่ได้ไปนะครับแต่ว่าก็สอบถามความคืบหน้ากันอยู่เรื่อยก็ก็ได้ทราบเหมือนที่ทุกคนทราบกันตอนนี้แล้วละครับแต่ว่าในตอนนั้นก็คือ เอ่อ พี่เอก ไม่อยากไม่อยากรบกวนเท่าที่ผมรู้นะครับครอบครัวพี่เอกแล้วก็พี่เอกไม่อยากรบกวนให้คนต้องมาเป็นห่วงให้เป็นห่วงแกแล้วก็ประกอบกับในช่วงที่ผ่านมาเป็นช่วงโควิด นะครับเพราะฉะนั้นมาตรการในการดูแลความปลอดภัยในการป้องกันอะไรต่างๆให้กับทั้งทั้งคนรอบข้างและตัวพี่เอกเองซึ่งซึ่งกำลังป่วยอยู่ก็เลยมีการที่จะไม่ได้ไม่ได้กระจายข่าวกันออกมานะครับซึ่งซึ่งก็เป็นความประสงค์ของพี่เอกแหละไม่อยากรบกวนใครให้เป็นห่วงครับก็อย่างที่ทุกคนทราบคือตอนนี้แม้แต่ทุกคนทราบแล้วเราก็ยังไม่สามารถที่จะไปเยี่ยมได้นอกจากส่งกำลังใจให้แกครับผมเจอกับอาต้อยบ่อยนะครับเนื่องจากเนื่องจากว่าในสายงานของเราเราต้องเจอกันบ่อยแต่ในในภาพยนตร์หรือละครผมว่าน่าจะมีนะมีแหละแต่ผมกำลังนึกอยู่เรื่องอะไรบ้างแต่ว่าโดยแรกเริ่มเลยเนี่ยที่ผมที่ผมได้นั่งคุยกับอาต้อยบ่อยก็คือ ผมได้เล่นภาพยนตร์เรื่อง ในอดีตคือชื่อเรื่องแผลเก่านะครับแล้วก็ในใน part ที่ผมเล่นเนี่ยชื่อเขาใช้ชื่อเรื่องว่าขวัญเรียมซึ่งผมต้องไปรับบทเป็น จ้อยเป็นตัวที่อาต้อยเศรษฐาเคยเล่นไว้ ซึ่งผมได้ดูท่านเล่นแล้วก็ได้นั่งพูดคุยกับกับท่าน แล้วก็แล้วก็ได้เจอกันอีกหลาย ๆ ครั้ง ทุกครั้งที่เจอกันคืออาต้อยจะมีแต่รอยยิ้มมีมุกตลกมีเรื่องเฮฮาพูดพูดง่ายๆเลยถ้าทุกคนในวงการนี้จะรู้ว่าถ้าเจออาต้อยเนี่ยมันจะเป็นความมันมันจะเต็มไปด้วยเรื่องสนุก เรื่องยิ้มแย้มแจ่มใสไม่มีไม่มีอะไรที่ผมไม่เคยเห็นอาต้อยแบบเดินมาแบบหรือว่าดุใครหรือว่าหน้ามุ่ยหรืออะไรไม่ไม่เคยอะเราเห็นภาพที่เราเห็นเห็นแกเนี่ยไม่ว่าจะผ่านจากจากจอหนังจอละครหรือหรือภาพที่เราได้เจอก็คือแกเป็นคนที่เขาเรียกว่าเป็นพลังให้กับทุกคนที่พบเห็นนะครับก็ก็
ตอนท่านผ่าใจหายไหมพี่
ใจหายครับใจหายเหมือนกันแต่ก็ก็อย่างที่เราทราบกันนะครับว่าว่าท่านป่วยแล้วก็เข้มแข็งแล้วก็ดูแลตัวเองต่อสู้กับกับโรคนี้มานานพอสมควรนะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเขาได้สู้ต่อสู้อย่างสมศักดิ์ศรีละแล้วก็พวกเราทุกคนก็ก็คือสิ่งที่ที่มนุษย์ทุกคนพึงกระทำแล้วก็พึงมีก็คือได้ฝากความความรักความศรัทธาความเขาเรียกว่าจากไปแล้วคนก็มีแต่ความรักความอะไรแล้วก็แล้วก็จำไว้เป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตนี่นี่คือสุดยอดของมนุษย์แล้วครับ
อาต้องมีแบบอย่างอะไรให้พี่ปราบจำไว้ไว้เป็นแบบการดำเนิน
ผมว่าสิ่งที่อาต้อยมีเป็นแบบอย่างก็คือเป็นคนรับผิดชอบงาน แล้วก็ ไม่มีข้ออ้างในการดำเนินชีวิตนะครับอาต้อยอาต้อยดำเนินชีวิตไปด้วยความรู้สึกที่ว่าทุกคนมีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบกันแล้วก็อาต้อยเป็นเหมือนพลังเป็นเป็นความสดใสของคนอื่นที่พบเห็นไม่ว่าเรื่องราวตัวเองจะเป็นอะไรหรือจะมีอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ผมมองไปดูแล้วเนี่ยไม่ว่าอาต้อยจะไปที่ไหนจะย่างก้าวไปตรงไหนเนี่ยมันจะมีแต่ความสดใสมีแต่ความครื้นเครงมีแต่มีแต่รอยยิ้มมีแต่อะไรนั่นนั่นคือสิ่งที่เรามีความรู้สึกว่าถ้าเราสามารถอยู่อยู่ในวงการนี้หรืออยู่ในโลกใบนี้ได้ด้วยความรู้สึกที่ใครพบเจอเราก็มีแต่รอยยิ้มมีความสุขเนี่ยมันเป็นสุดยอดของมนุษย์แล้วครับ